คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger นะครับ ฝากกดติดตามและกด subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมต้น Blue Tiger นะครับ
ค่ะ ฟ้าวิทยุสื่อสารค่ะ
ครับผมอ่าวันนี้เราก็มาอ่าบันทึกคลิปกัน
พูดถึงเรื่องอ่า MOTOROLA
ครับผม
ซี พี สองสี่หก กันนะคะ
อ่าเป็นเครื่องวิทยุประชาชน
ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ
นะครับ
ขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
อ่า ครับผม อ่า ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องโมโตตัวนี้นะครับเป็นรุ่นโมโตสองอ่า
ค่ะ
ซี พี สองสี่หก ไอ
ค่ะ
นะครับ เป็นรุ่น เป็นรุ่นล่าสุดของ MOTOROLA แล้ว ตอนนี้ก็คือ อ่า ก็คือจะมาแจ้งข่าวลูกค้าที่ใช้ตัว ซี พี สองสี่หก ในโรงงานกันนะครับ
ค่ะ
ว่าตอนนี้ตัวนี้เขาเลิกผลิตแล้วนะครับ เลิกผลิตหมายถึงว่าโรงงานเขาเลิกเลยนะครับ ไม่ได้ว่า อ่า หยุดขาดการนำเข้าไปสักพักหนึ่งไม่ใช่เลย เลิกไปเลยอะครับ เลิกเหมือนกับปิดปิดโรงงานไปเลย
ก็คือจะไม่มีอีกเลย
จะไม่มีมาอีกแล้ว ตอนนี้สต็อกของเราเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าเครื่อง
ก็ มีไม่เยอะ
อ่าประมาณประมาณสิบกว่าตัวเท่านั้นเอง
ค่ะ
ตอนนี้หมดแล้ว
ค่ะ
แทบแทบจะหมดแทบทุกร้านแล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าลูกค้าท่านใดที่จะต้องสั่งไว้ใช้เนี่ย ถ้ามีอ่าออเดอร์ล่วงหน้าก็สั่งมาได้นะครับ ก็ยังพอมีเหลืออยู่นะครับ ก็คือถ้าถ้าไม่ได้เยอะเกินยี่สิบเครื่องก็ยังพอ
ค่ะ ค่ะ
หาได้อยู่
ก็ยังไงก็แจ้งมาเดี๋ยวเราเช็คสต็อกให้
ครับ ใช่ครับ
ที่แบบชัวร์ๆอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่า อ่าอันไหนไม่มีที่ที่ร้านไม่พออาจจะไปตัดที่อื่นมาเพื่อที่จะมาส่งให้ลูกค้าได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็คือจำนวนมันไม่ได้เยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แต่ก็ตัวนี้ก็เริ่มมีมือสองขึ้นมาแล้ว
เพราะ ครับ ใช่ครับ
นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงติดตามในคลิปหน้านะคะว่า
กดติดตามเอาไว้ อ่า
มือสองเนี่ยเราก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะตัวโมโต
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวมียี่ห้อไหนบ้างรุ่นไหนบ้างก็เดี๋ยวติดตามในคลิปหน้านะคะ
ครับผม แล้วแล้วตัวโมโตเนี่ยท่านใดที่เหมือนกับอ่าจะใช้จะใช้อ่าซื้อเอาไปใช้ร่วมไม่ต้องกังวลนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าวิทยุความถี่ประชาชนนะครับอ่าสองร้อยสี่สิบห้าเมกะเฮิรตซ์มันสามารถใช้ร่วมกันได้
ค่ะ
ถ้าท่านต้องการวิทยุที่เป็นแบรนด์เกรด A เกรด A เนี่ยก็จะมีหลายหลากหลายยี่ห้อ
ค่ะ
นะครับ ก็คือมาทดแทนกันได้
ค่ะ
ตั้งช่องตรงกันคุยกันได้เลย ไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยโมโตมีโมโตอยู่
ไม่มีแล้ว แล้วเดี๋ยว
ไม่มีแล้ว แล้วจะเอาตัวไหนไปใช้แทน
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวล
ค่ะ
อ่า add ไลน์มาปรึกษาได้ว่ามีตัวไหนแนะนำที่ราคาใกล้เคียงกันไหม
ค่ะ
มีเยอะแยะเลยนะครับเพราะว่าตัววิทยุความถี่ประชาชนอ่าทุกมีแทบทุกยี่ห้อ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ร่วมกันได้ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความทนทานนะครับ แบรนด์อื่นก็มีความทนทานใกล้เคียงกับ MOTOROLA เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับผม ทีนี้ตัวนี้ถ้ามันหมดไปเราก็ใช้ตัวอื่นที่มันคุณภาพใกล้เคียงกันได้
ค่ะ
นะครับผม
โอเคค่ะ
โอเคนะครับ
วันนี้เราก็มานำเสนอให้ท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้
ครับผม
นะคะ ก็
ครับผม
อย่าลืมค่ะ คิดถึงวอคิดถึงบูไทเกอร์ค่ะ
คิดถึงวอคิดถึงบลูไทเกอร์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ